เรียนทั้งหมดของเราปีนี้ที่ รับ ทั้งหมดดูเหมือนจะเรากำลังทำเรื่องที่จะบอกกับเขตพื้นที่ไงคะ
อ๋อ เป็นนโยบายของกระทรวงค่ะ ตั้งแต่ประกาศมาแล้วทางเขตพื้นที่ก็ให้โรงเรียนดำเนินการ ตัวตนของนักเรียนเองทราบตั้งแต่เปิดเทอมแล้วค่ะ เพราะว่าเรา เชิญนักเรียนมาประชุมมาอะไรพูดกันคุยกัน แล้วก็ มอบฝ่ายปกครองดำเนินการ ฝ่ายปกครองก็ เชิญนักเรียนแต่ละห้องพร้อมกับผู้ปกครองค่ะ ก็เห็นผู้ปกครองก็ยอมรับดีนะคะ แล้วก็เห็นด้วยค่ะ แล้วก็บอกว่าเรามีมาตรการอยู่มาตรการหนึ่งก็คือคนที่ อย่างอย่างเพศสภาพของเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นอะไรเงี้ยเขาจะขอตัดทรงผมตัดอะไรเราก็ยอมค่ะ การแต่งกายยังดำเนินการปกติค่ะ ไม่มีใครที่ล่วงล้ำขอแต่งกาย ธรรมดาขอแต่งกายอะไรยังไม่มีค่ะ ก็แสดงถึงการยอมรับเป็นวัฒนธรรมที่ถูกต้องด้วยกฎหมายด้วยระเบียบด้วยอะไร แบบนี้ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ ที่โรงเรียนยอมรับสภาพแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เปิดใจให้กับเรื่องที่เป็นเพศที่สามอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ในทางของฝ่ายปกครองแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับนักเรียนนะครับโดยเราเนี่ยก็คือทางฝ่ายปกครองเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับสภานักเรียนจะมีการประชุมหารือกันนะครับในส่วนของความต้องการของนักเรียนนะครับแล้วก็ในส่วนของความเป็นไปได้ในการที่นักเรียนจะทำในสิ่งที่นักเรียนอยากจะทำว่ามันมีโอกาสที่จะ เป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะ
ค่ะ ผู้ปกครองของโรงเรียนเรานะคะ ก็มีความเข้าใจในเรื่องยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แล้วก็สิทธิพื้นฐานในเนื้อตัวของเด็กๆอะนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย แล้วก็เปิดกว้างค่ะ ที่ ลูกๆที่มีเพศสภาพทางเลือกอะค่ะ เขาก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อยากมาโรงเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็กฎระเบียบของเราก็ออกมาจากหลายๆส่วนนะคะ จากตัวนักเรียนจากคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ครบทุกภาคีเครือข่ายค่ะ
นั่งบนโต๊ะนู้นเลยค่ะ ส่วนตัวนะครับสำหรับผมผมเห็นว่ามัน มันมันโอเคแล้วนะครับมันเหมาะสมเพราะว่า จริงๆคือโลกยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วหลายๆอย่างมันพัฒนาขึ้นสิทธิมนุษยชนหรือว่าอะไรหลายๆอย่างมันเด็กมันเรียนรู้กันมากขึ้นฮะ สำหรับผมผมว่ามันมันเราเราก้าวก้าวถอยหลังกันคนละก้าวฮะเราหาจุดจุดยืนจุดกลางมันได้แล้ว คือต่างคนคือเราก็ไม่ได้เอาฝ่ายเราอย่างเดียวโรงเรียนก็ไม่ได้เอาฝ่ายโรงเรียนอย่างเดียว ต่างคนต่างถอยกันคนละก้าวเรามีความคิดที่ว่าถ้าเราหาจุดยืนร่วมกันได้ในสังคมโรงเรียน เรามีเสรีภาพพลาดภาพสิทธิหลายๆอย่าง เราจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขได้ครับ
ถูกไหม
เอา เอาเนี่ยเหรอ เออ พอประกาศแล้วรู้สึกไงวันเช้านี้
ก็ดีใจค่ะได้ไม่ต้องไว้ผมยาว
ไม่ผมยาว อ่ะ